สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ชื่นชอบในเกม Ragnarok Mobile เหมือนกันนะครับ คลิปชุดนี้เนี่ยจะเป็นการแนะนำไอเทมต่างๆของเกมนะครับ ซึ่งผมจะเผยแพร่ในทุกๆเช้าวันเสาร์ครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจสามารถติดตามชมได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูแบบต่อเนื่องเนี่ยผมได้จะทำเป็น playlist เอาไว้ที่channel ของผมนะ สามารถเข้ามารับชมได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้มีไอเทมอะไรบ้าง มาดูกันเลยนะครับ โอเคครับมาที่เมนูนะครับ ไอเทมนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำไอเทมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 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 แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ อันแรกนะครับเป็น Gold Coin นะครับ Gold Coin เนี่ยคือรางวัลนะครับ รางวัลเวลาที่เราทำ mission สำเร็จ หรือเราทำกิจกรรมอะไร ในโหมดที่มันต้องได้รางวัลนะครับ บางครั้งมันจะได้เป็น Gold Coin มา Gold Coin ใช้สำหรับการซื้อ ไอเทมพิเศษนะครับ ของเกมเนี่ยนะฮะซึ่งมันจะเป็นโหมดที่อยู่ข้างนอกเลยฮะไม่ได้เกี่ยวกับ รางวัลใน quest หรืออะไรนะฮะสามารถแลกซื้อได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันใช้ยังไงนะฮะ ตอนนี้ผมมี Gold Coin อยู่ 25 นะครับ อันนี้คือ Gold Bar นะครับ Gold Bar นี่ก็เหมือน Gold Coin ครับ แต่ว่ามันจะ เท่ากับ 20 Gold Coin เป็น1 Gold Bar นะครับ มันจะใช้เวลาที่มันมีเพื่อ เวลาที่มันมี Gold Coin เยอะมากๆอะครับ แล้วก็ เราสามารถแลกเป็น Gold Bar เพื่อมันจะได้ประหยัดพื้นที่ได้นะฮะเพราะว่า 1 อันเท่ากับ 20 แต่มันนับเหมือนกันนะครับ นับเป็น 20 Gold Coin นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรื่องการแลกเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ไปดูที่การใช้ Gold Coin ก่อน มาที่ store นะครับ เมนูตรงนี้นะครับ อันที่ 4 นะครับ Gold Exchange Event นี่ฮะ ในหน้านี้คือหน้าที่เราจะใช้ Gold Coin แลกของแลกไอเทมนะครับ ไอเทมพวกนี้จะเป็นไอเทม rank 4หมดเลยนะ เนี่ยไอเทม rank 4หมดเลย ซึ่งประสิทธิภาพก็ ดีนะ ผมว่าดีนะ แต่ว่าราคาจะแพงสักหน่อย อย่างอันเนี้ย330นะฮะ Gold Coin นะฮะ ผมมีอยู่ 45 ผมยังซื้อไม่ได้หรอกพวกนี้นะ ในหน้านี้มันก็จะแบ่งแยกตามอาชีพนะครับ แต่ละอาชีพเนี่ย ก็จะมีของของตัวเองที่สามารถแลกซื้อได้นะฮะ ส่วนข้างบนนี้ก็จะคล้ายๆกันนะฮะ มีสัตว์พาหนะอยู่ 2 ตัว มีเพชร มีสัตว์เดินตามนะฮะ เพชร 3 ตัวให้เราเลือกนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตซื้อสัตว์พาหนะดูนะฮะ อันนี้นะฮะ เพราะว่ามันใช้แค่ 1 เหรียญโกคอยเอง นะครับ พอดีผมยังไม่มีด้วยแหละ โอเคครับ ผมมีอยู่ 45 นะครับ ผมซื้อปาโก้ตัวหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ กด yes ซื้อไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน อันนี้คือใช้โกคอยแลกซื้อนะฮะ ผมยังไม่มีฮะผมใส่เข้าไปก่อน นี่ฮะ โอเคครับ อย่างนี้นะครับ คือการใช้ Gold Coin แลกซื้อนะครับ โอ้โห อันนี้มันแลกให้ผมเสร็จเลยนะฮะตะกี้ผมมีอยู่ 25นะฮะมันเหลือ 24 มันแลกเป็น gold bar ให้ผมเสร็จเลยอีกอันหนึ่งนะฮะ โอ้ก็เป็น2 gold bar นะครับ ตอนนี้ gold coin ผมเลยเหลือ 4 นะฮะ อย่างที่ผมบอกเอาไว้นะครับว่ามันคือ 20 อันครับ งั้นเดี๋ยวแถมนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแลกนะฮะ แต่ผมคงแลกให้ดูไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันแลกให้ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะต้องไปที่เมืองนะ เมืองแรก นะครับ ไปที่ NPC คนหนึ่งที่สำหรับการแลกเหรียญนะฮะ เขาอยู่ประมาณนี้ฮะเดี๋ยว ด้านซ้ายนะครับ สักนิดนึงนะครับกำลังเดินไป โอเค คนแรกนี่นะฮะ คนนี้นะครับคนนี้ จะเป็น NPC สำหรับให้เราแลกเหรียญทองได้นะฮะ มาที่ตรงนี้นะฮะ Gold Coin นะฮะมาที่ Gold Bar ตรงนี้มันก็จะมีบอกว่าตอนนี้ผมมีอยู่4 Gold Coin ซึ่งเป็นสีแดงเนี่ยคือไม่ครบนะฮะแลกเป็นอันนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดผมมีมากกว่านี้มีสัก20เนี่ยผมก็สามารถแลกเป็น Gold Bar ได้อย่างนี้นะครับแล้วกด create แลกนะฮะ อันนี้ต้องขอโทษด้วยพอดีมันแลกผมเสร็จไปแล้วผมก็เลยไม่มีแลกให้ดูนะฮะ ให้กลับมาที่หน้า home เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ทีนี้ Gold Coin เนี่ยมันจะหาได้จาก ในนี้นะครับ Mission กับ Battlefield นะฮะ Battlefield เนี่ยใน Mercenary Battle ที่ผมเคยอธิบายไปในก่อนคลิปก่อนหน้านี้ครับถ้าชนะรางวัลบางครั้งก็จะเป็น Gold Coin บางครั้งก็จะเป็น เหล็กแร่สำหรับตีดาบ บางครั้งก็จะเป็นพวก Poison แต่มันก็จะมีเป็นบางครั้งที่เป็น Gold Coin มาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใน mission เนี่ยมันก็จะมีภารกิจที่เราทำครับ ว่าเราต้องทำอะไรเพื่อได้รับรางวัล รางวัลของมันก็จะมีอย่างเงี้ยฮะมี Gold Coin นะฮะอย่างนี้นะฮะ2 Gold Coin 5 Gold Coin นะครับ โอเคครับ อย่างอันนี้บอกว่าให้เรา ไปสุ่ม Mercenary ออกมา 80 ครั้ง จะได้2 Gold Coin กับได้ Poring ตัวหนึ่งผมทำไป 58 แต่ยังไม่ครบนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือการได้มาซึ่ง Gold Coin Gold Bar นะครับ ต่อไปนะครับ 2 อันนี้นะฮะ2อันนี้จะเป็นไอเทมสำหรับการ buff ของเราครับ เพิ่มอันนี้จะเพิ่มความเร็วนะ เพิ่มความเร็วให้เราในช่วงระยะเวลาหนึ่งในโหมดต่อสู้นะฮะ ส่วนอันนี้จะเพิ่มพวกค่าต่างๆ ที่เกี่ยวกับการต่อสู้ให้สูงขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองใช้พร้อมอันนี้เลยก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นคูปอง Speed Up ในการที่เราเข้าไปใน Single Dungeon เนี่ย เราสามารถจะใช้คูปอง Speed Up เนี่ย เพื่อให้มันเร็วขึ้นนะทำอะไรเร็วขึ้น 2 เท่า 4 เท่าครับ แล้วแต่เราจะใช้ครับ ผมมีอยู่ 7 เนี่ย ผมสามารถใช้ได้ทั้งคู่นะ เพราะว่าถ้า 4 เท่าก็ใช้ 4 ใบครับ 2 เท่าก็ใช้ 2 ใบครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวอธิบายตรงนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า เพราะเดี๋ยวผมเข้าไปทีเดียวเลยนะ ตัวนี้คือ Life Insurance นะครับ Life Insurance Life Insurance เนี่ยมีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาเราตายอะครับ บางครั้งเราจะเสียค่า EXP ครับ ค่า EXP ตรงนี้ครับ ที่มันขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ลดลงไปทีละ2ถ้าเราตายแต่ไม่ทุกครั้งนะครับ บางครั้งก็ลดบางครั้งก็ไม่ลดนะครับ อันเนี้ย ไอเทมตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ช่วยให้เราไม่เสียค่า EXP ตรงนี้เวลาที่เราตายนะฮะ เวลาที่เราตายแล้วมันต้องเสียเนี่ยมันก็จะไม่เสียแต่ตรงนี้จะลดไปแทนนะครับ 2% 2%อย่าคิดว่าน้อยนะครับ เพราะว่าตอนเราเลเวลสูงๆแล้วเนี่ยเราตี monster เนี่ยกว่าจะได้แต่ละ 1%เนี่ยตีไปเยอะมากๆเลยนะกว่าจะขึ้นมา1เพราะฉะนั้นเนี่ยลดลงไปบ่อยๆเนี่ยมันก็หายไปเยอะเหมือนกันนะทำให้เราลำบากเหมือนกันนะ โอเคครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูพร้อมกันเลยครับ ทั้ง 4 ตัวเลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดู แล้วเดี๋ยวเรื่องว่าได้ยังไงเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งครับ ผมจะเข้ามาที่ Second Dungeon นะฮะ โอเค ตอนนี้ผมมาถึง 32ผมเข้าไปเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเพิ่มความเร็วครับ Speed Up คูปองครับ 2 เท่าครับกดตรงนี้นะตรงนี้เป็น 4 เท่านะครับ ต่างกันมากนะครับ กับปกติ เดี๋ยวผมใช้4 เท่า4 เท่าให้ดูครับเราจะได้เห็นว่าแตกต่างกันจริง ๆ นะ โอเคครับ ผมใช้คูปอง Speed Up ไปนะ4 เท่านะครับ กดตกลงนะครับ มันก็จะขึ้นมาบอกว่าเนี่ย ผมใช้คูปอง Speed Up ไป4ใบนะ เยด เลือกเพื่อนนะครับ แล้วกันครับ โอเคครับมาเข้ามาใน Single Dungeon นะครับ โอเคครับ จริงๆนี่มันเร็วขึ้นแล้วนะ แต่ว่าเราไม่เห็นว่ามันเร็วขึ้น เห็นสังเกตไหมว่ามันเร็วขึ้นแล้วนะ แต่ใช้ auto จะเห็นชัดกว่านี้ ใช้ให้ดูกันก็ได้ครับ นี่ครับ มันเร็วขึ้นนะ เพื่อนตายไปแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราออกมาก่อน เดี๋ยวจะตายแล้วก่อน ช็อป level up เลย นะครับ โอเค นี่เป็น speed up นะครับ เดี๋ยวผมมาลองใช้ พวกนี้นี่ลดลงไปแล้วนะฮะ ลดลงไป4เหลือ3นะครับ อันนี้คือ ให้เราเพิ่มความเร็วขึ้นนะ ผมกดใช้เลย อันนี้คือ buff เรานะ โอเคครับ ดูมันจะมีโลโก้บอก อันนี้คือ speed up อันนี้คือทำให้เราเร็วขึ้นนะ เมื่อกี้ที่เราใช้ไป กับอีกอันหนึ่ง บอกให้เราว่ามันใช้ blessing ให้เรานะ เราก็จะตีแรงขึ้นนะ ค่าพลังต่างๆก็จะสูงขึ้นนะครับ จะสูงขึ้น แล้วก็จะเร็วขึ้นในการเดินนะฮะ เราตีนะอย่างนี้นะฮะ มันก็จะอยู่ระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็จะหายไป จะตายแล้วเพื่อนตายแล้ว โอเคครับ เดินเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ตีแรงขึ้น เดี๋ยวออกก่อนดีกว่านะ โอเคครับ มาสู้กันอีกทีนะ เมื่อกี้นี้ผมใช้ตัวนี้ไปแล้ว ตัวนี้ไปแล้วนะฮะ ให้ดูแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นโลโก้ขึ้นมาเวลาว่าเราใช้ไอเทมอยู่ speed up ใช้ไปแล้วนะครับเห็นพอดีอันนี้มันไม่ตายนะ แต่อธิบายไปแล้วว่ามันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ เพราะว่า บางทีมันก็เสีย บางทีมันก็ไม่เสียนะฮะ แต่ว่าตัวนี้มันช่วยได้นะ ทีนี้ไอ้2ตัวนี้นะครับ การที่เราจะหาได้จากใน Daily Spin ตัวนี้นะครับ บางทีมันจะมีขึ้นมาในนี้ให้เราสุ่มหาด้วยนะ หรือเป็นรางวัลของ quest นะครับ ที่เราทำ quest บางทีก็จะมีรางวัล เป็นไอ้2อันนี้ ไอเทม2ตัวนี้มาให้นะครับ Speed Up ก็เช่นเดียวกันนะครับ Speed Up ในนี้ก็มีให้เรานะครับ เป็นไอเทมที่มีในนี้ด้วยเหมือนกัน บางทีก็จะมีให้อย่างนี้นะฮะ ใน mission นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นรางวัลที่เวลาเราทำ quest ได้นะครับ แล้วก็ใน Daily Spin บางทีก็จะมี ให้เราใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ ได้ง่ายๆหาได้พวกนี้ไอเทมเบื้องต้นนี่หาได้ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปผมมีประโยชน์ก็ช่วยสนับสนุนผมด้วยการกดไลค์กด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ